เหมือนว่าเรา รับสัมผัสมาจากคนอื่นได้ ว่าแบบเฮ้ยเขามี ความคิดที่ไม่ดี หรือว่าเขามีความอึดอัดใจทุกข์ใจซึ่งโดยปกติคนส่วนใหญ่มักจะเป็นอย่างนี้อืม มักมักจะไม่ไม่สบายใจอ่ะอืมจะมีความทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะคนที่มีความเครียดหรือว่าอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ <laughs> กรุงเทพเนี่ยคือตัวเครียดเลยนะฮะ แค่ตอนเช้ามาเจอรถติดก็เครียดแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ก็จะมีความทุกข์ใจ แล้วเหมือนพี่ค่อนข้างสัมผัสได้ เวลาที่ใครที่ไม่สบายใจเข้ามาอยู่ใกล้ๆเราเหมือนเขาแผ่ออร่า <laughs> ความไม่สบายใจออกมา พี่ก็จะรู้สึกไม่สบายใจตามไปด้วยดังนั้นเวลาที่ไปไหนที่เจอผู้คนถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะไม่เข้าไป ลิฟต์อย่างเงี้ย คนเยอะแล้วก็ก็ยังไม่เข้ารอรอบหน้าก็ได้ หรือตลาดที่แบบตลาดนัดคนเยอะๆอย่างเงี้ยก็ก็ไม่อยากไปนะแต่ถามว่าจะไปตลาดไหมไปนะแต่จะเลือกช่วงเวลาไปที่ที่คนไม่เยอะอืม เหมือนกันนะเวลาที่ทำงานออนไลน์เนี่ย ก็เสาร์อาทิตย์พี่ก็ไม่ไม่ค่อยได้ไปไหนนะ อย่างเมื่อวานตอนเย็นนะพี่ไปทะเล ไปทะเลใกล้ๆเนี่ยสมุทรสาครเนี่ยไปกินข้าวไปเดินเล่น คนเยอะวันเสาร์คนเยอะซึ่งก่อนหน้านี้พี่เคยไปวันน่าจะเป็นวันธรรมดาวันพฤหัสยังไงนะ คนน้อยคือสบายรู้สึกมีความสุขแต่วันเสาร์เมื่อวานที่เพิ่งไปคนเยอะรู้สึก อึดอัด เป็นอย่างนี้ไหม <laughs> คล้ายๆกันไหมอืม ก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะลองสังเกตตัวเองดูแล้วกันว่าอะไรที่เหมาะกับเราเราเลือก ที่จะทำนะครับ อะไรที่ไม่เหมาะกับเราทำแล้วอึดอัดใจเราก็พิจารณาดูว่าถ้ามันจำเป็นต้องทำ นะฮะคำว่าจำเป็นหมายความว่ามันเป็นหน้าที่ใช่ไหมหน้าที่ความเป็นนักเรียนเขาให้ไปโรงเรียนเราก็ต้องไปให้เข้าแถวเราก็ต้องเข้าอ่ะเราก็ทำไปนะฮะทำตามหน้าที่นะครับ เอ่อถ้ามัน ถ้าเรารู้สึกไม่สบายใจ แล้วมันไม่จำเป็นต้องทำใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ทำก็ได้ นะเราเลือกได้นะจริงๆแล้วมนุษย์เลือกได้ เพียงแต่ว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ที่ ที่ขาดสติ มักจะ ไม่มีสิทธิ์เลือกครับ เหมือนกับการทำโจทย์เลขเด๊ะๆเลย คือถ้าถ้าน้องทำโจทย์เลขอ่ะ แล้วเรารู้ว่ามันทำได้หลายวิธี เราเลือกได้ ว่าจะทำวิธีไหน ที่มันง่ายที่สุดหรือว่าที่มันเหมาะกับ กับข้อนั้นหรือว่าเหมาะกับ เราตัวเราเองนะครับ แต่ถ้าเราไม่รู้วิธีทำหรือว่าเรารู้แค่วิธีเดียวนะ เราไม่มีสิทธิ์เลือกเลย เราก็ต้องทำตามในรูปแบบที่เรารู้เท่านั้น ซึ่งมันอาจจะไม่ออก <laughs> ใช่ไหมหรือว่ามันออกแต่ว่ามันก็ยากเหนื่อย นะประมาณนี้ ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่ว่าเราอึดอัดเวลาเจอคนแต่เราต้องมีสติครับผม เข้าใจคำว่าสติไหม ไม่อยู่แล้ว <laughs> ยังอยู่ป่ะ มองไม่เห็นนะเออ เราต้องมีสติฮะสติก็ทำให้เราเลือกได้ครับ เหมือนกับความรู้ครับความรู้ในคณิตศาสตร์ทำให้เราเลือกได้ครับ นะฮะอ่ะประมาณนี้แหละคุยให้ฟังแล้วกันนะอืม โอเคครับวันนี้